เมื่อผมจอง พี เอส ห้า ไม่เคยได้ แล้วยังมี พี เอส สี่ อยู่นะครับ แต่ว่า พี เอส ห้า จองไม่ได้ ทำไงดีวะ เออ ผมจะเล่นอะไรดี แม่งเอ้ย คลิปนี้ผมมีคำตอบให้นะครับว่า ผมมีอุปกรณ์อะไรที่ จะเล่นแก้ขัดสำหรับคนที่จอง PlayStation ห้า ไม่ได้ ช่วงที่ผ่านมานะครับผมพยายามจอง PlayStation ห้า มา เอ่อ ไม่รู้จะ โอ้โห กี่รอบวะ นานมากนะครับ หลายรอบ หลายครั้งมาก ไม่เคยได้ มีแต่ พี เอส สี่ นะครับ ที่ ซื้อไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็เล่นจน พี เอส ห้า มันออก แล้วก็จองมาสักปี สอง ปีนะครับ พี เอส ห้า ตอนนี้ก็มี สอง ปีแล้วใช่ไหม ผมก็ไม่เคย แบบไม่ได้เลย พี เอส ห้า นี่แบบจองไม่เคยได้ ไม่เคยทันเลยครับ มันอะไรที่แบบ ปวด ปวดหัวมาก แบบอะไรวะเนี่ย แบบ มันบอทใช้บอทกันเยอะแยะแบบโอ้โหคนไม่เคยไม่มีใครได้เลยครับ ตอนนี้ค่อนข้างแบบว่าใครได้ก็ถือว่าโชคดีมาก แต่ ผมได้ไปเจอพวกอุปกรณ์มา ประกอบกับว่าผมได้โทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ มันก็เลยสามารถแบบเออจะหาอะไรเล่นได้เออรู้สึกเข้าท่า เพราะว่าเออในเมื่อเรามีเครื่องเกมคอนโซลใช่ไหมแต่เราก็ ไม่มีเครื่อง handheld หรือว่าเครื่องที่จะยกออกไปเล่นนอกบ้านได้นะครับไอ พี เอส สี่ นี่ก็ ยกออกไปเล่นนอกบ้านไม่ได้อยู่แล้วนะครับพกพาไม่ได้ ผมก็เลยมีอุปกรณ์ที่ตัวหนึ่งที่ผมไปเจอมาและน่าสนใจมาก นั่นก็คือไอ้เจ้านี่เลยครับ มันคือยี่ห้อ Gamesir นะครับ แต่ผมบอกไว้แค่นี้ก่อนนะ ผมยังไม่โปรโมทกับยี่ห้อนี้มาก มันคือนี่ มันคือเจ้าตัว อุปกรณ์ที่จะมาเอ่อเป็นอุปกรณ์ให้กับโทรศัพท์เป็น controller ให้กับมือถือนะครับ ที่จะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมที่อยู่บนมือถือ แล้วแบบว่าเอ่อเล่นเกมได้แบบว่าใครที่อยากได้ประสบการณ์การเล่นเกมที่เหมือนมีเออไม่ได้สัมผัสผ่านจอนะครับ แบบอยากสัมผัสผ่านพวกอนาล็อกพวกปุ่มจอย controller แบบเกมคอนโซลนะครับ แต่ว่า เราอยากเล่นแบบพกพาด้วยอารมณ์แบบ Nintendo Switch นะครับ ก็คือ ทุกคนก็จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตามันก็ออกแบบมาใกล้เคียงกับ Nintendo Switch เลยนะครับ แต่ว่านั่นน่ะนั่นคือ คือข้อดีของมันนะครับ มันก็มันก็เป็นข้อดีของ Nintendo Switch นะที่มันออกมาเพื่อเป็นต้นแบบให้กับ อุปกรณ์พวกนี้ด้วยนะครับ มันจะทำให้ เราสามารถเล่นเกมได้สะดวกแล้วก็ดูแบบอรรถรสมากขึ้นเล่นง่ายขึ้นด้วยครับสำหรับบางเกมนะครับ ใช้ controller มันเล่นง่ายกว่าจริงนะเว้ยมันดีขึ้นนะครับ แล้ว feeling การเล่นมันก็ไม่เหมือนกับการ ใช้ touch screen สัมผัสด้วย โอเค เราจะไม่พูดนอกเรื่องมากแล้วครับ ก็คืออุปกรณ์เจ้านี่นะมันก็คือจอยที่สำหรับเล่นคู่กับมือถือของทุกท่านนะครับ ที่ใครมีมือถือก็เล่นได้หมดเลย แค่เชื่อมบลูทูธนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นบลูทูธ เชื่อมบลูทูธแล้วต่อได้เลยเล่นได้ทันทีนะครับ แต่ว่าจะต้องเอ่อถ้าเป็นเกมมือถือโดยตรง ที่เขาไม่ได้ลงรองรับจอยมานะครับ ก็จะต้องใช้โปรแกรมของ เอ่อตัวจอยนี้นะครับ ในแอปของใน store ของแต่ละเครื่องของแต่ละเจ้านะครับ ไปโหลดมาแล้วก็มา custom mapping ปุ่มเอาเองนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ใครสนใจก็ไปหากันดูได้นะ แต่ผมไม่โปรโมทแล้วนะว่ามันคืออะไร เพราะเขาไม่ได้จ่ายให้ผมนั่นเองนะครับ อ่าถ้าอยากให้โปรโมทก็จ่ายมานะครับ <laughs> ถ้าดูคลิปนี้ก็ก็จ่ายให้ผมหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะโปรโมทให้อย่างดีเป็นคลิปแยกทีเลยกันนะ โอเค คือเจ้าเนี่ยมันสามารถเล่น กับมือถือได้ซึ่งสะดวกมากนะครับ ใครที่มี Emulator ใครอยากเล่นพวกสาย Emulator ก็สามารถใช้จอ controller นี้คู่กับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ทำการเล่นได้เลยไม่มีปัญหานั่นเอง วิธีการใช้งานมันง่ายครับ มันก็แค่ เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไป หนีบเข้าไป เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับ วิธีการใส่แล้วก็ ใส่แล้วมันก็สามารถเปิดบลูทูธโดยการกดปุ่มที่บลูทูธนะครับ แบบนี้ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นปุ่มบลูทูธอย่างนี้ ถ้าเป็นรุ่น ยู เอส บี ยู เอส บี ซี นะครับ มันก็จะมี ยู เอส บี ซี อยู่แถวแถวนี้อ่าแถวแถวตรงกลางนี้นะครับ ไว้เสียบเข้านั่นเอง ก็สามารถใช้จอยได้เลยทันทีนะครับ ถ้าถ้าเกิดเชื่อมบลูทูธติดเห็นไหมนี่มันกระพริบและหาสัญญาณ แค่นั้นเองครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ ช่วงนี้ผมติดมันมากๆ แล้วก็มันใช้ได้ผลด้วยครับ โทรศัพท์ ใครที่มีโทรศัพท์แรงๆ เล่น Emulator ไหวนะครับ พวก Emu ของ Dolphin ของ เอ่อ Easter S เอส เอ็กซ์ ทู นะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สำหรับที่เป็น Emulator นะครับ เล่นได้ก็คือไอ้เจ้านี่เหมาะมากนะครับ ผมก็ใช้เล่นอยู่ ผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับ ผมก็ใช้เล่นอยู่ เอ่อ ใช้คู่กับเจ้านี่ได้แบบดีมากเลย เป็นอุปกรณ์ที่เข้าท่ามากครับสำหรับใครที่ รู้สึกว่า เออ คอนโซลตอนนี้ยังไม่ได้ เราอยากหาอะไรสักอย่างที่เล่นเป็นคอนโซลได้หรือนอกบ้านได้ อันนี้ อันนี้มันเหมือนกับเป็น handheld นะครับ แต่ถ้าโทรศัพท์ใครที่รองรับการต่อภาพ <coughs> ต่อภาพออก dock นะครับ ออกทีวีหรือออกจอมอนิเตอร์พวกนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นได้คู่เลย เป็นไฮบริด สามารถต่อจอออกเล่นผ่านเกมมือถือ หรือผ่านอีมูผ่านมือถือได้ แล้วก็ยังสามารถต่อเล่นได้แบบมือถือนะครับ แบบ handheld พกออกไปเล่นข้างนอก กดแบบ Nintendo Switch ได้นะครับ ใครที่มีมือถือแรงก็โคตรแจ่มเลยครับ อุปกรณ์อย่างนี้แบบนี้ผมแนะนำมาก แต่ถ้าใครไม่มี ก็สามารถใช้ จอย DualSense หรือจอยเอ่อ DualShock สี่ นะครับ หรือจอย พี เอส สี่ จอย Xbox ที่มีสัญญาณ wireless ก็พกออกไปเล่นข้างนอกได้เหมือนกัน แต่ข้อเสียของมันพวกจอยแบบประเภทนั้นก็คือ มันจะไม่สามารถแบบว่า portable ครับ มันจะไม่ มันจะไม่หนีบกับตัวโทรศัพท์ แล้วมันก็จะไม่ยึดกับตัวโทรศัพท์ หรือถ้าใครอยากจะยึดก็ ไอจอยพวกนั้นก็สามารถยึดได้นะครับ แบบมีตัวหนีบจับกับโทรศัพท์อยู่เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าไอตัวแบบเนี้ยมันดีไซน์มาเพื่อให้เล่นคู่โทรศัพท์ได้ดีกว่า ความรู้สึกเหมือนเล่นคอนโซลแบบของ Nintendo Switch เลยครับ แบบ เป็นเครื่องคอนโซลเครื่องนึงแบบพกเล่นได้แบบสุดยอดมากเหมือน พี เอส พี พี Vita พวกเนี้ย เออ มันเจ๋งมากสำหรับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็แนะนำถ้าใครที่สนใจก็ไปหาดูหาซื้อหาค้นหากันได้ครับว่าเออเกมอุปกรณ์อ่าเล่นเกมจอยเกมมือถือมันก็จะขึ้นให้นะครับว่าเออถ้าใครก็ไปศึกษากันดูว่า ชอบแบบไหนชอบยี่ห้อไหนชอบแบรนด์ไหนนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกเลย แต่ผมก็ซื้ออันนี้มา ผมรู้สึกว่าอันนี้มันโอเคสำหรับผมสุดแล้ว ก็เท่านี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ ใครที่จอง พี ห้า ไม่ได้ก็เอ่อยังไม่ต้องเครียดครับ สามารถหาแบบว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับ แบบว่าใกล้ๆตัวอย่างอื่นที่แบบมี พี สี่ อยู่แล้วก็ถ้าไม่อยากเสียตังค์เพิ่มก็เล่น พี สี่ ไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับคนที่ เอ่อไม่มีงบหรือว่างบไม่พอนะครับ แบบว่าเออเล่นแบบนี้ไปก่อน เพราะว่า พี สี่ ก็ยัง เอ่อมีเกม พี ห้า ที่ port ลง พี สี่ ด้วยอยู่เรื่อยๆนะครับ ณ ตอนนี้ ก็ยังไม่มีเกมที่ Exclusive ระดับเอ่อ เขาเรียกว่าระดับมากๆ มีเกมเยอะๆ แบบโอ้โห Exclusive พี ห้า รัวๆเลย พี สี่ ไม่ลงเลยก็ไม่ใช่นะครับ ก็ยังมีเกมที่ลงให้กับ PlayStation สี่ เล่นอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับนะ พี สี่ ผมเอ๊ะตัวนี้ เลย ต้องอยู่กับเราไปอีกนานครับ พี สี่ เครื่องนี้นะ เล่นไปอีกยาวๆครับ <laughs> พี ห้า จองไม่ได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการแนะนำของเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเกมเลยก็ รอเล่น God of War อยู่นั่นเองนะครับ ผมยังไม่อยากลงคลิปอะไรเยอะนะเดี๋ยวจะทำคลิปไม่ทันนะครับ เดี๋ยว God of War มาก่อนแล้ว อ่าไม่ได้เล่นนะเนี่ยเคโทสกำลังอยู่หน้าจอพอดีนะเคโทสเดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมช่วงนี้ผมก็จะเล่นเกมอะไรแบบว่าไม่ไม่เป็นเนื้อเรื่องแล้วก็เล่นยาวๆก่อนแล้วกันเล่นเป็น อ่าเป็นตอนๆเป็นคลิปๆไป นะครับ ผมไม่อยากจะเล่นเกมที่มันจะต้องทำยาวๆเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับตั้งถ้าเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อไปจริงๆนะ มันช่วยจริงๆนะครับ ทุกคนช่วยกดไลค์ให้ผมช่วยกดแชร์ให้ผมนะครับ ผมจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับวงการเกม ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เกม หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมอาจจะสรรหามาทำเป็นคลิปได้นะครับ ก็ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนด้วยที่เข้ามารับชมนะครับ ว่าเออเป็นใครที่เป็นเกมเมอร์ก็อาจจะ เออได้รับประโยชน์ตรงนี้ได้แบบว่าเออ เข้าท่าเหมือนกันเว้ยพี่โอ้อุปกรณ์พวกนี้มันเจ๋งว่ะผมอยากได้เออผมดูคลิปพี่แล้วผมรู้สึกอยากเล่นรู้สึกว่ามันได้ใช้ประโยชน์นะครับ หรือว่าได้ใช้จริง ๆ ก็ นะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ บ๊ายบายทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้า โปรเจกต์หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า